Get ready with me แต่งหน้าในวันที่เป็นเริมนะคะ แล้วก็ยังจะต้องทำงาน เอาจริงๆเป็นเริมอะเป็นมาได้ปีกว่าแล้ว ตั้งแต่แบบหลังคลอดมาอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันคืออาการของการที่เราอะภูมิตก เออ คือพักผ่อนน้อยมีส่วนเครียดมีส่วน แล้วคือแบบว่ามันจะทำยังไงให้พักผ่อนได้เยอะ ก็คือมันเหมือนแบบเวลาเราจะทำงานใช่ไหมเราก็ต้องกินกาแฟ พอกินกาแฟไปคาเฟอีนแม่งก็ยังตกค้างในร่างกาย มันทำให้เราหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่สนิทอะไรเงี้ย บางวันมันมันเหมือนแบบว่ามันได้นอนน้อยอะเออพอนอนน้อยคือแบบเริ่มจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ แล้วคือปกติก็ยากอยู่แล้ว แล้วที่ขึ้นบนใบหน้า ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าคือเริมหรือสิวหรืออะไร มันเป็นอะไรนักหนากับเริมบนหน้า คือเบื่อมาก ใครที่มีประสบการณ์เคยหายเป็นเริมแล้วอะมาแชร์หน่อยนะ อีนี่คืออยากหายมาก คือเบื่อมากกับปัญหานี้อะคือมันทำให้แบบว่าส่งผลหลายอย่างทุกคนนึกออกปะเราจะแต่งหน้าจะอะไรมันมันก็ไม่มีกำลังใจจะแต่งหน้าเห็นไหม จากคนที่เคยแต่งหน้าเก่งอะเออ จะต้องบอกเลยว่าอีนี่แต่งหน้าเก่งมากนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบบล็อกตาไปเรียนนะคะ คือฉันรู้จักการคอนทง contour ตั้งแต่อยู่ม ห้านะทุกคน คือ contour contour ไปโรงเรียนแล้วก็มีรุ่นน้องทักว่าพี่อะไรเป็นปื้นๆที่หน้า พี่ซอสอะไรเปื้อนหน้า อ๋อพี่ contour จ้าพี่อยากหน้าเรียว แล้วคุณครูก็ทักว่าทำไมซอสเธอพกแป้งบ้างไหมทำไมเธอหน้ามัน อ๋อหนูหนูหนูทาไฮไลท์ค่ะคุณครู คือแบบ เออ นั่นแหละ ข้อข้อ ข้อเสียของการแต่งหน้า คือแบบเรามาไวไป เออ แล้วก็เมื่อคืนนี้เราก็ดู TikTok ของพวกน้องๆที่เป็น influ เนาะ แบบว่าพวกเด็กกำแพงอะพวกแบบว่า อ่าดีมโนพวกแสงจ้าอะไรเงี้ย โอ้ เด็กพวกนี้มันเก่งเนาะ คือดูผู้ติดตามดีแล้วมันก็ทำคลิปน่าสนใจอะโคตรชอบเลย แล้วก็บอกกับผัวว่า โห แม่งหนูอะเกิดไวไป เกิดในยุคที่ไม่มี TikTok เกิดในยุคที่ไม่มีอะไร ถ้ามี TikTok ตอนนั้นหนูก็คงดังไปมากกว่านี้แล้วไหมเฮ้ย